คุณกำลังรับฟังรายการ Hist Talk by เชจักรรายการที่เล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์และตำนาน พร้อมด้วยเกร็ดน่าสนใจจากอดีต ออกอากาศทุกวันเสาร์ทาง SoundCloud Apple Podcast Spotify และ YouTube ดำเนินรายการโดยเชจักรทวยุทธานนท์ จากสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิสู่เครื่องหมายของการฟื้นคืนชีพในเทศกาลอีสเตอร์ ไพซังกาที่เต็มไปด้วยความหมายในสีสันและลวดลาย เคยเป็นของต้องห้ามเพราะขัดแย้งกับอุดมการณ์ทางการเมือง จนผู้คนเกือบหลงลืมไปแล้ว พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ได้ใน Hist Talk ตอนที่ 178 ไพซังกา ไข่อีสเตอร์ยูเครน สวัสดีครับ พบกับ Hist Talk by เชจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ที่เรานำเรื่องราวของยูเครนมาเล่า คงยังไม่เบื่อกันใช่ไหมครับ วันนี้ก็เป็นอีกเทปหนึ่งครับ เรื่องราวของยูเครนที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของไข่อีสเตอร์ ที่มีชื่อเรียกในภาษาพื้นเมืองว่าไพซังกา จุดเริ่มต้นของไข่ที่มีสีสันลวดลายสวยงาม ซึ่งเกิดจากเทคนิคเดียวกับผ้าบาติกเนี้ยนะครับ ย้อนไปถึงยุคที่คนพื้นเมืองยังบูชาสุริยเทพตามความเชื่อดั้งเดิม ก่อนจะถูกชาวคริสต์อธิบายเสียใหม่ในเวลาต่อมา และที่น่าสนใจก็คือไข่ไพซังก้านี้เกือบจะถูกลืมไปแล้ว เพราะในช่วงที่โซเวียตปกครองยูเครน ก็มีคำสั่งห้ามทำไพซังก้า เพราะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของศาสนา ซึ่งขัดกับอุดมการณ์ทางการเมือง และที่น่าเสียดายก็คือมีการทำลายไพซังก้าตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆ จนกระทั่งเมื่อยูเครนได้รับเอกราช จึงมีการฟื้นฟูธรรมเนียมการทำไพซังก้าขึ้นมา ดังนั้นถ้าเราจะเรียกว่าไพซังก้าเนี่ยเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณยูเครนอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะครับ เอาละครับ เรื่องราวของไพซังก้าจะน่าสนใจอย่างไรไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนจะไปถึงเรื่องของไพซังก้าเรามาทำความรู้จักกับเทศกาลอีสเตอร์กันก่อน ไข่อีสเตอร์หรือ Easter egg เนี่ยนะครับเป็นไข่ที่ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม เพื่อมอบให้แก่กันในวาระการเฉลิมฉลองเทศกาลอีสเตอร์ หรือการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิครับ ไข่อีสเตอร์เนี่ยนะครับพบทั่วไปในช่วงเวลาที่เรียกว่าฤดู Eastertide หรือฤดูกาลอีสเตอร์ ซึ่งตามประเพณีดั้งเดิมเนี่ยนะครับจะนำไข่ไก่มาย้อมหรือทาสีใช้เป็นสัญลักษณ์แทนความอุดมสมบูรณ์และการเกิดใหม่ แต่ในปัจจุบันก็ใช้ไข่ช็อกโกแลตหรือไข่พลาสติกสอดไส้ขนมไว้ข้างในแทน ทั้งนี้นะครับอีสเตอร์เนี่ยเป็นประเพณีสำคัญของชาวคริสต์เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิอย่างที่บอกไปแล้วครับซึ่งสำหรับผู้คนในเมืองหนาวเนี่ยครับวันนี้ถือว่ามีความสำคัญมากครับเพราะเป็นการสิ้นสุดฤดูหนาว แล้วก็เริ่มต้นรอรับแสงตะวันอันอบอุ่น ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ และก็ยังหมายถึงการเกิดใหม่และความสดใสเบ่งบานอุดมสมบูรณ์ด้วย วันอีสเตอร์เนี่ยนะครับในทางศาสนาคริสต์เป็นวันที่รำลึกถึงการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์หลังจากที่สิ้นพระชนม์ไปเป็นเวลา 3 วัน โดยใช้ไข่เนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่การฟื้นคืนชีพซึ่งจริงๆเนี่ยแนวคิดแบบนี้ก็มีมานานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวอียิปต์ชาวฮินดูชาวฟินิเชียนซึ่งผู้คนในโลกยุคโบราณเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็มีความเชื่อว่าโลกเริ่มต้นจากไข่ครับ คำว่าอีสเตอร์เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับมาจากชื่อเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นก็คือเทพีเอสเตอร์หรือเอสตาราของชนเผ่าเยอรมันโบราณเทพีองค์นี้นะครับเป็นเจ้าแห่งฤดูใบไม้ผลิว่ากันว่าจักรพรรดิคอนสแตนตินแห่งจักรวรรดิโรมันตะวันออกเนี่ยโปรดให้กำหนดวันอีสเตอร์ขึ้นมาเมื่อปีคริสต์ศักราช 325 โดยถือเอาวันอาทิตย์หลังพระจันทร์เต็มดวงในวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากัน ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะครับกำหนดให้นับระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 25 เมษายนจะเป็นวันใดวันหนึ่งก็ต้องมีการคำนวณนะครับแต่ในอีกทางหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับก็มีหลักฐานว่าชาวยิวเนี่ยเป็นคนกลุ่มแรกที่มีการเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเรียกว่าเทศกาลปัสกาซึ่งมาจากคำว่า Passover ก่อนที่ชาวคริสต์จะสืบสานประเพณีดังกล่าวต่อมาครับโดยในปี 2022 เนี่ยวันอีสเตอร์ตามปฏิทินจูเลียนที่ใช้กันทั่วไปเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายนส่วนในปฏิทินเกรกอเรียนซึ่งยังใช้อยู่ในบางแห่งรวมถึงในศาสนจักรออร์โธดอกซ์ตะวันออกนั้นวันอีสเตอร์ปี 2022 เลื่อนไปอีก 7 วันเป็นวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายนครับ แล้วก็อย่างที่ทราบกันครับคุณผู้ฟังครับในเวลาต่อมาในเทศกาลอีสเตอร์เป็นวันของครอบครัวครับมีการประดับตกแต่งบ้านเรือนด้วยกระต่ายลูกไก่ดอกลิลลี่มีการกินเลี้ยงมีการให้ของขวัญกันขณะที่พ่อแม่เองก็จะบอกลูกๆนะครับว่าถ้าเป็นเด็กดีเนี่ยกระต่ายอีสเตอร์จะมาวางไข่หลากสีไว้ในบ้านเด็กๆก็จะตกแต่งไข่สีสวยๆหรือทำรังรอให้กระต่ายเอาไข่มาวางไปที่สนุกสนานกันเลยล่ะครับ เอาละรู้จักความหมายและความสำคัญของวันอีสเตอร์ไปแล้วนะครับทีนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับไพซังกาไข่สีสันสดใสที่มีความเป็นมาย้อนไปถึงในยุคที่ยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกยังไม่รู้จักศาสนาคริสต์กันครับ ไพซังกาซึ่งเป็นไข่อีสเตอร์ที่ตกแต่งลวดลายตามคตินิยมพื้นเมืองยูเครนเนี่ยนะครับมีที่มาจากรากศัพท์ที่หมายถึงการเขียนหรือการจดเอาไว้ซึ่งตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะไปสอดคล้องกับการทำลวดลายบนไข่ซึ่งไม่ใช่การวาดภาพลงไปนะครับแต่เป็นการใช้เทคนิคการกั้นสีด้วยเทียนหรือขี้ผึ้งแบบเดียวกับการทำผ้าบาติกของอินโดนีเซียครับ ที่จริงเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกไม่ว่าจะเป็นเบลารุสบัลแกเรียเช็กฮังการีลิทัวเนียโรมาเนียโปลเซิร์ฟสโลวักเป็นต้นเนี่ยนะครับต่างก็มีการทำไข่อีสเตอร์แบบเดียวกับของยูเครนเหมือนกันแม้ว่าจะเรียกชื่อต่างกันไปก็ตาม ข้อมูลจากหลายๆแหล่งเนี่ยกล่าวตรงกันนะครับว่าการทำลวดลายประดับตกแต่งแบบเขียนด้วยเทคนิคแบบเดียวกับผ้าบาติกของอินโดนีเซียหรือที่เรียกว่าการกั้นสีด้วยเทียนหรือขี้ผึ้งนั้นอาจจะย้อนไปได้ไกลถึงยุคก่อนที่ผู้คนในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกจะเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ด้วยซ้ำซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับคนยูเครนโบราณเนี่ยนับถือสุริยเทพนามว่าดัสบอกหรือดัสโบซึ่งสุริยเทพเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเทพที่มีความสำคัญมากสำหรับพื้นที่ที่มีแต่ความหนาวเหน็บเกือบตลอดทั้งปี ดังนั้นความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์จึงมีความหมายอย่างยิ่งต่อทุกชีวิตจริงไหมครับ ไข่ที่วาดลวดลายด้วยสัญลักษณ์ธรรมชาติเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิที่แสนอบอุ่นพืชพันธุ์ต้นไม้ใบหญ้าเจริญเติบโตงอกงามผลิดอกออกผลสัตว์เจริญเติบโตขยายพันธุ์มากมายทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องบอกว่าเป็นความงดงามของฤดูใบไม้ผลิครับและลึกๆครับคุณผู้ฟังนี่เป็นหลักประกันถึงความอยู่รอดของชีวิตจากการมีอาหารอุดมสมบูรณ์ซึ่งคนโบราณในหลายๆวัฒนธรรมทั่วโลกนะครับก็เฉลิมฉลองการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิและยังรวมไปถึงการสรรเสริญดวงอาทิตย์ในฐานะที่มอบความอบอุ่นและแสงสว่างทำให้สิ่งต่างๆรอบตัวเจริญงอกงามขึ้นมาอีกครั้ง ในยุคก่อนที่ศาสนาคริสต์จะแพร่เข้ามาเนี่ยนะครับดัสบอกหรือดัสโบเนี่ยเป็นเทพสำคัญของชาวสลาฟครับตามตำนานกล่าวว่าสุริยเทพเนี่ยสร้างนกขึ้นมาเพื่อให้เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่เข้าใกล้พระองค์ได้ แน่นอนครับแม้ว่ามนุษย์จะบินไม่ได้อย่างนกแต่ก็ยังไม่หมดหวังที่จะเข้าใกล้หรือได้รับพลังจากเทพเจ้าไข่นกจึงถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์ของการกำเนิดเป็นที่มาของชีวิต ในพิธีเฉลิมฉลองการมาถึงของฤดูใบไม้ผลินั้นจะมีการบูชาไข่ในฐานะตัวแทนของการฟื้นคืนชีพการกำเนิดใหม่ของชีวิตที่เคยซบเซาเหี่ยวเฉาแห้งหายหรือตายไปในช่วงฤดูหนาวอันรุนแรงและยาวนาน และเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึงครับคุณผู้ฟังแสงอาทิตย์ที่สาดส่องไปทั่วทุกที่ทุกทางอากาศที่อบอุ่นขึ้นทำให้สรรพสิ่งต่างๆเนี่ยงอกงามมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง คนโบราณจึงถือเอาว่านี่แหละเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่หรือการฟื้นคืนชีวิตในธรรมชาติเหมือนอย่างที่ไข่ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะฟักออกมาเป็นอีกหนึ่งชีวิตคนโบราณจึงถือว่าไข่เนี่ยมีพลังวิเศษด้วยเหตุนี้แหละครับ และเมื่อศาสนาคริสต์แพร่เข้าไปในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกครับคุณผู้ฟังสัญลักษณ์ดั้งเดิมของคนพื้นเมืองอย่างไข่ก็ได้เปลี่ยนความหมายไปไข่ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การกำเนิดใหม่ของธรรมชาติอีกต่อไปแต่ยังหมายถึงการฟื้นคืนชีพของคนชาวคริสต์นำไข่ของคนโบราณเนี่ยมาเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ในเชิงสัญลักษณ์เชื่อกันว่าตั้งแต่คนพื้นเมืองหันมานับถือศาสนาคริสต์ในปี 1988 ซึ่งจำได้ใช่ไหมครับ ราชินีโอลกาที่เราเคยนำเสนอไปในครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นผู้นำเข้ามาเผยแพร่เนี่ยนะครับซึ่งก็เชื่อกันว่าไพซังกาเนี่ยน่าจะเกิดมาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเพื่อเชื่อมโยงความเชื่อดั้งเดิมที่ผู้คนคุ้นเคยกันเข้ากับความเชื่อใหม่ที่เพิ่งแพร่เข้ามาเช่นเดียวกับพิธีบูชาดวงอาทิตย์ในฤดูใบไม้ผลิที่เปลี่ยนรูปไปกลายเป็นเทศกาลอีสเตอร์และการเฉลิมฉลองการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์นั่นเองครับ ทุกวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับธรรมเนียมการทำไพซังกาเนี่ยได้แพร่หลายไปยังทวีปต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทวีปอเมริกาเหนือหรืออเมริกาใต้แต่ในยูเครนเองนะครับธรรมเนียมนี้เนี่ยกลับเคยถูกห้ามในยุคที่สหภาพโซเวียตปกครองยูเครนเพราะถือว่าเป็นพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งถือว่าขัดแย้งกับอุดมการณ์ทางการเมืองซึ่งคำสั่งห้ามทำไพซังกาเนี่ยนะครับมีอยู่นานจนเรียกว่าทำให้ผู้คนเกือบจะลืมธรรมเนียมนี้ไปแล้วด้วยซ้ำขณะเดียวกันครับไข่ไพซังกายุคเก่าที่เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็ถูกทำลายไปทั้งจากสงครามและกองกำลังโซเวียตในช่วงเวลาต่างๆจนกระทั่งเมื่อยูเครนได้เอกราชในปี 1991 จึงมีการฟื้นธรรมเนียมพื้นเมืองในการทำไพซังกาขึ้นมาอีกครั้ง มีตำนานของชาวฮัตซูซึ่งเป็นคนพื้นเมืองกลุ่มเล็กๆในแถบเทือกเขาคาร์เพเทียนทางตะวันตกของยูเครนเล่าว่าชะตากรรมของโลกเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับไข่ไพซังกาตราบใดที่ยังมีการทำไข่ใบนี้อยู่โลกจะดำรงอยู่ไม่แตกสลายแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งครับไม่มีใครทำไพซังกาแล้วปีศาจในรูปของงูยักษ์ที่ถูกผูกตรึงไว้กับหน้าผาใหญ่จะหลุดออกมาจากพันธนาการแล้วทำลายทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกจนพังพินาศ ตำนานเล่าว่าแต่ละปีเนี่ยงูยักษ์จะส่งสมุนของมันออกมาสำรวจตรวจตราบนโลกว่ายังมีใครทำไข่ไพซังกาอยู่ไหม ถ้ามีคนทำแต่น้อยลงโซ่ที่รัดงูเอาไว้ก็จะค่อยๆคลายออกมันก็จะเริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวได้มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีใครทำไข่ไพซังกาเลยเนี่ยงูยักษ์ก็จะเป็นอิสระหลุดออกมาจากพันธนาการแล้วทำลายโลกจนหมดสิ้นในที่สุดดังนั้นความเชื่อของคนพื้นเมืองก็คือยิ่งมีการทำไพซังกามากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่โซ่ที่รัดงูเอาไว้ก็จะยิ่งแน่นขึ้นแน่นขึ้นมากเท่านั้นไม่เปิดโอกาสให้งูหลุดออกมาสร้างความวุ่นวายให้กับโลกได้นั่นเอง ขณะเดียวกันครับคุณผู้ฟังก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งซึ่งแน่นอนครับว่าตำนานนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ศาสนาคริสต์แพร่เข้ามาแล้วตำนานเล่าว่าพระแม่มารีเนี่ยมอบไข่ให้กับทหารโรมันที่ตรึงกางเขนพระเยซูพลางอ้อนวอนขอให้ทหารเหล่านั้นปราณีโอรสของพระนางน้ำตาของพระแม่มารีหยดลงบนไข่เหล่านั้นจนเกิดเป็นจุดและลวดลายอย่างน่าอัศจรรย์ขึ้นมา แล้วก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งนะครับที่เชื่อมโยงไปถึงแมรี่แมกดาเลนซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ติดตามและเป็นสาวกสตรีคนสำคัญของพระเยซูคริสต์ซึ่งตำนานเรื่องนี้เล่าว่าเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์ลงเนี่ยแมรี่แมกดาเลนได้ไปที่สุสานที่บรรจุพระศพเอาไว้ เธอนำตะกร้าใส่ไข่ไปเป็นอาหารด้วยและเมื่อไปถึงสุสานเธอก็เปิดผ้าที่คลุมตะกร้าไว้ปรากฏว่าไข่เปลือกขาวๆที่อยู่ในตะกร้านั้นน่ะกลับมีสีสันหลากหลายสวยงามเหมือนกับสีรุ้งอย่างน่าอัศจรรย์อีกเหมือนกัน เรื่องราวนี้ก็คล้ายๆกับในตำนานพื้นเมืองอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเล่าว่าตอนที่พระเยซูแบกกางเขนเดินไปนั้นน่ะชายคนหนึ่งชื่อว่าซีโมนหรือไซมอนซึ่งเป็นพ่อค้าเร่เนี่ยได้วางสินค้าของตนเอาไว้ซึ่งในสินค้าของซีโมนเนี่ยก็มีไข่รวมอยู่ด้วยนะครับเขาเข้าไปช่วยพระเยซูแบกไม้กางเขนและเมื่อกลับมาก็พบว่าไข่ที่วางเอาไว้เนี่ยมีลวดลายสีสันงดงามและถือเป็นต้นแบบของไพซังก้ามาจนปัจจุบัน คนยูเครนเชื่อว่าไพซังก้าเนี่ยเป็นของศักดิ์สิทธิ์สามารถขับไล่ผีร้ายภัยพิบัติหรือแม้แต่ป้องกันฟ้าผ่าและไฟไหม้ได้ยิ่งกว่านั้นเขาก็ยังเชื่อว่าไพซังก้าเนี่ยมีอำนาจดูดเอาปีศาจและวิญญาณร้ายทั้งหลายเข้าไปขังไว้ในไข่ตลอดกาลอีกด้วย และเนื่องจากไพซังก้ามีพลังวิเศษเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีครับไม่อย่างนั้นแม่มดจะขโมยเอาไข่ไพซังก้าไปซึ่งเชื่อกันว่าถ้าแม่มดได้ไพซังก้าไปแล้วก็จะนำไปทำพิธีต่างๆแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องร้ายๆตามมาถ้าเอาเปลือกไข่ไพซังก้าไปบดผสมอาหารให้วัวกินแม่วัวก็จะไม่มีนมให้รีดซึ่งตรงนี้ก็เท่ากับว่าทำให้เกิดความอดอยากขาดแคลนอาหารตามมารวมไปถึงหากแม่มดบดไข่ไพซังก้าแล้วเสกคาถาไปโปรยลงในแม่น้ำถ้าคนตักน้ำนั้นไปกินก็จะถูกคำสาปของแม่มดหรือถ้าเอาเปลือกไข่บดละเอียดผสมอาหารให้ไก่กินแล้วก็ไข่หรือเนื้อไก่ก็จะต้องคำสาปแม่มดซึ่งถ้าใครกินเข้าไปก็จะล้มป่วยหรือตายลงได้ในทางกลับกันครับผ้าที่ใช้เช็ดทำความสะอาดไพซังก้าก็จะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยนะครับใครที่เป็นผื่นคันหรือเป็นโรคผิวหนังถ้าเอาผ้าที่เช็ดถูไพซังก้ามาลูบไล้หรือถูตามร่างกายโรคผิวหนังหรือผื่นคันก็จะหายไปได้และด้วยความเป็นของศักดิ์สิทธิ์ครับเชื่อกันว่าใครที่เหยียบย่ำไพซังก้าหรือทำการใดๆที่ไม่เป็นการเคารพหรือดูถูกไพซังก้าแล้วก็จะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษให้ล้มหมอนนอนเสื่อกันไปเลยทีเดียว ความวิเศษของไพซังก้ายังมีอีกนะครับคุณผู้ฟังครับคนยูเครนเชื่อว่าสีและลวดลายบนไข่เนี่ยมีความหมายและมีพลังวิเศษครับเขาเชื่อว่าเราเนี่ยควรมอบไข่ไพซังก้าสีเข้มๆหรือไข่ที่มีลวดลายสดใสให้กับคนสูงวัยเพราะเชื่อว่าไข่ที่มีสีหรือลวดลายเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้คนสูงวัยมีความสุขส่วนคนหนุ่มสาวควรได้รับไข่ไพซังก้าสีขาวเพราะถือว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีปฐมธาตุหรือเป็นสีเริ่มแรกของจักรวาล คนยูเครนเชื่อนะครับว่าชีวิตเริ่มต้นจากความว่างเปล่าซึ่งก็คือสีขาวส่วนผู้หญิงครับจะมอบไข่ไพซังก้าที่มีลวดลายสีสันฉูดฉาดให้กับหนุ่มๆและแน่นอนครับไข่ที่วาดรูปหัวใจต้องเป็นหนึ่งในบรรดาไข่ที่ผู้หญิงมอบให้กับผู้ชายอยู่แล้ว แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่มอบไข่ฟังให้ดีนะฮะผู้หญิงจะไม่มอบไข่ที่ไม่มีลวดลายที่ส่วนปลายให้กับผู้ชายเด็ดขาดเพราะไข่ที่ไม่มีลวดลายตรงปลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านแหลมหรือด้านป้านก็ตามเนี่ยนะครับถูกมองว่าเหมือนกับคนหัวล้านครับถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนขืนมอบไข่ไพซังก้าแบบนั้นให้แฟนเธอแล้วก็นั่นเท่ากับเป็นการบอกว่าวันหนึ่งเขาจะต้องมีศีรษะแบบนั้นแน่ๆเรื่องนี้ก็แปลกดีนะครับคุณผู้ฟัง ทีนี้มาพูดถึงการทำไพซังก้ากันบ้างครับสีที่นำมาย้อมไพซังก้าเนี่ยนะเดิมทีเป็นสีจากธรรมชาติครับสีแดงก็ได้จากรากไม้ลูกเบอร์รี่เปลือกหอมแดงหรือแม้แต่แมลงบางชนิด ส่วนสีเหลืองก็ได้จากดอกไม้หรือเปลือกหอมใหญ่สีเขียวเข้มและสีม่วงได้จากเปลือกเมล็ดทานตะวันลูกเบอร์รี่และเปลือกไม้บางชนิด ส่วนสีดำเนี่ยนะครับได้จากเปลือกต้นวอลนัทว่ากันว่าการทำสีย้อมไข่ไพซังก้านั้นถ่ายทอดกันเป็นสูตรลับในครอบครัวครับต่อมาเมื่อมีสีวิทยาศาสตร์หรือสีเคมีเกิดขึ้นผู้คนก็ค่อยๆเลิกใช้สีธรรมชาติเพราะสีวิทยาศาสตร์เนี่ยสดกว่าย้อมได้มากกว่าให้สีสันที่แปลกตามากกว่าสีแบบเดิมๆนั่นเองส่วนปากกาที่เรียกว่าสไตลัสซึ่งใช้ในการทำลวดลายนั้นน่ะก็ทำจากแผ่นทองเหลืองบางๆพันรอบเข็มให้มีลักษณะเหมือนกรวยเล็กๆและนำไม้มาทำเป็นด้ามจับโดยใช้เชือกหรือขนหางม้าพันให้แน่น ทีนี้ก็มาพูดถึงเทคนิคการกั้นสีหรือ wax resist แบบเดียวกับการทำผ้าบาติกของอินโดนีเซียซึ่งเริ่มต้นจากการนำขี้ผึ้งหรือเทียนมาอุ่นในถ้วยใบเล็กๆแล้วจุ่มสไตลัสลงไปก่อนจะนำมาวาดบนไข่เปลือกขาวๆนะครับส่วนใดที่มีขี้ผึ้งหรือเทียนปิดหรือกั้นเอาไว้เนี่ยเมื่อนำไปย้อมสีส่วนนั้นก็จะไม่ติดสีย้อมและยังคงเป็นสีดั้งเดิมของเปลือกไข่ก็คือสีขาวเหมือนเดิมโดยการย้อมสีเนี่ยจะทำไปทีละขั้นทีละขั้นทีละชั้นนะครับเริ่มจากสีอ่อนไปหาสีเข้มครับโดยส่วนใหญ่จะเริ่มย้อมจากสีเหลืองก่อนรอจนสีแห้งแล้วค่อยวาดขี้ผึ้งหรือเทียนลงไปจากนั้นก็นำไปย้อมเป็นสีส้มสีแดงสีม่วงและสีดำโดยก่อนที่จะย้อมสีใหม่เนี่ยจะวาดขี้ผึ้งหรือเทียนลงไปและพอย้อมสีสุดท้ายเสร็จซึ่งมักจะเป็นสีเข้มอย่างสีแดงสีน้ำตาลหรือสีดำเนี่ยนะครับก็จะนำไข่ไปเข้าเตาอบความร้อนเนี่ยจะทำให้ขี้ผึ้งบนเปลือกไข่ค่อยๆละลายหรือในเวลาต่อมาก็มีเทคนิคใหม่ด้วยการนำไข่เนี่ยนะครับจุ่มลงในน้ำร้อนเพื่อลอกเอาขี้ผึ้งบนเปลือกออกก็ได้เช่นกันที่จริงเทคนิคการทำไพซังก้าเนี่ยมีมากมายหลากหลายครับถ้าสนใจลองหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตดูครับเยอะจริงๆครับคุณผู้ฟัง ชาวยูเครนเชื่อว่าไข่ไพซังกาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต ส่วนลวดลายบนไข่ก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายครับ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการปกป้องคุ้มครอง ความอุดมสมบูรณ์ การอำนวยอวยพรให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง หรือแม้แต่เป็นตัวแทนของความรัก สัญลักษณ์ที่คนโบราณใช้เนี่ยนะครับ ก็มักจะเป็นไปเพื่อการกำจัดภูตผีปีศาจขับไล่ฤดูหนาวทำให้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์และนำโชคดีมาให้กับผู้ครอบครอง และก็อย่างที่บอกไปครับว่าเมื่อศาสนาคริสต์เข้ามาสู่ยูเครนเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์บนไข่ไพซังกาก็เปลี่ยนไปสู่การตีความภายใต้บริบททางศาสนาที่เพิ่งแพร่เข้ามาแทน จนกระทั่งกลางศตวรรษที่ 19 ลวดลายบนไข่ไพซังกาก็กลายเป็นการประดับประดาตกแต่งมากกว่าจะใช้เป็นเครื่องรางของขลังอีกต่อไป ตรงนี้นะครับเคยมีคนรวบรวมความหมายของลวดลายบนไข่ไพซังกาเอาไว้ พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าความหมายของลวดลายเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ละเขตแคว้นพื้นที่ บางทีข้ามหมู่บ้าน ความหมายก็เปลี่ยนไปเป็นคนละอย่างก็มี แต่หลักๆก็มีความหมายที่น่าสนใจอย่างนี้ครับ ลวดลายเลขาคณิตอย่างรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของก้อนเมฆหรือฝน หรือการรวมตัวกันของ3สิ่ง เช่นธาตุหลักในธรรมชาติ3อย่าง ลมไฟและน้ำ หรือครอบครัวที่หมายถึงผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็ก หรือบางทีก็มีความหมายถึงวงจรชีวิต ซึ่งหมายถึงการเกิดการมีชีวิตและความตาย และในเวลาต่อมารูปสามเหลี่ยมก็ถูกตีความว่าหมายถึงพระตรีเอกานุภาพหรือ Trinity ที่หมายถึงพระบิดาพระบุตรและพระจิตนั่นเองขณะที่รูปสี่เหลี่ยมก็มีความหมายถึงทุ่งนาครับ แต่ถ้าจับรูปสี่เหลี่ยมตั้งขึ้น ก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหรือรูปเพชร ซึ่งหมายถึงปัญญานั่นเอง ส่วนลายก้นหอยหรือเส้นโค้ง ก็หมายถึงงูยักษ์ในตำนาน หรือบางทีก็หมายถึงการปกป้องคุ้มครองไปด้วย ส่วนจุดนะครับก็เป็นตัวแทนของเมล็ดพืช ดวงดาวหรือไข่นก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการมาถึงฤดูใบไม้ผลินั่นเองนอกจากนี้ก็ยังมีลวดลายตามธรรมชาติอีกหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปดอกไม้ ต้นไม้ ผลไม้ ใบไม้ พืชพันธุ์ต่างๆ รวมไปถึงรูปนก รูปปลา รูปสัตว์ หรือรูปแมลง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ การฟื้นชีวิตหลังฤดูหนาวอันโหดร้าย หรือแม้แต่รูปดอกไม้ในแจกันก็สื่อถึงต้นไม้แห่งชีวิตหรือ Tree of Life เช่นเดียวกับรูปต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขา ก็มีความหมายถึงความเป็นอมตะอยู่ยั้งยืนยงนั่นเอง ขณะเดียวกันครับก็ยังมีลวดลายอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่สื่อถึงความหมายทางศาสนาคริสต์ไม่ว่าจะเป็นรูปไม้กางเขน ซึ่งที่นิยมกันก็จะมีกางเขนแบบกรีกที่แกนตั้งกับแกนนอนเนี่ยมีความยาวเท่ากันครับและอีกลายหนึ่งก็คือ crosslet ซึ่งเป็นกางเขนที่ทั้งสี่ด้านจะมีรูปกางเขนเล็กๆอยู่ด้วย และแน่นอนที่ขาดไม่ได้ก็คือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับวันอีสเตอร์ ทั้งรูปนกพิราบขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระจิตหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ รูปขนมปังปัสกากับเทียนก็มี และเมื่อพูดถึงรูปทรงแล้วจะไม่พูดถึงเรื่องของสีก็คงไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ สีบนไข่ไพซังกาเนี่ยมีความหมายหลากหลายครับ แต่หลักๆและเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือสีแดง ซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นสีสัญลักษณ์ที่เก่าแก่ที่สุดก็ไม่ผิดนะครับ สีแดงเนี่ยเป็นตัวแทนของเลือด ซึ่งหมายถึงชีวิต เป็นสัญลักษณ์ของความสุข ความรักและการแต่งงาน สีแดงยังหมายถึงดวงอาทิตย์เทพเจ้าสำคัญของชนพื้นเมืองอีกด้วย ตามมาด้วยสีดำครับคุณผู้ฟังครับ สีดำเนี่ยเป็นสีศักดิ์สิทธิ์อีกสีหนึ่งนะครับ คนโบราณไม่ได้มองสีดำในความหมายเชิงลบหรือหมายถึงความเศร้าอย่างเดียว แต่สีดำยังเป็นตัวแทนของอีกโลกหนึ่งตามความเชื่อของคนโบราณด้วย ส่วนสีเหลืองก็เป็นสีของดวงจันทร์ดวงดาว หรือการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ สีฟ้าหมายถึงท้องฟ้าอากาศและสุขภาพดี ส่วนสีขาวก็คือความบริสุทธิ์ การกำเนิดแสงสว่างและพรหมจรรย์ ขณะที่สีเขียวก็คือชีวิตที่ฟื้นขึ้นมาในช่วงฤดูใบไม้ผลิและความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ต่างๆ ขณะที่สีน้ำตาลก็หมายถึงพื้นดินนั่นเอง ช่วงเก่งคำศัพท์กับ Hist Talk วันนี้มีคำศัพท์มาฝาก 2-3 คำครับ เริ่มต้นที่คำแรก decorate คำนี้นะครับเป็น verb หมายถึงประดับประดาตกแต่งให้มีความสวยงามน่าดูน่าชม เช่น A pysanka is a decorated Ukrainian Easter egg pysanka เป็นไข่อีสเตอร์ของยูเครนที่ได้รับการประดับตกแต่งอย่างสวยงาม และจาก decorate ที่เป็น verb พอเป็นคำนามก็เป็น decoration ที่หมายถึงการประดับประดาการตกแต่งนั่นเองครับ อีกคำหนึ่งครับ symbol คำนี้เป็นคำนามนะครับ หมายถึงเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ แต่ถ้าเป็นคำว่า symbolize หมายถึงใช้เป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายหรือเป็นเครื่องแสดง เช่น triangles are symbolize cloud or rain รูปสามเหลี่ยมหลายๆรูปเนี่ยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของก้อนเมฆหรือฝนนั่นเอง ปิดท้ายด้วยคำว่า shell ครับโอ้คำนี้มีความหมายเยอะมากนะครับ ทั้งเปลือกหอยเปลือกถั่วหรือพืชเมล็ดแข็งต่างๆนะครับ นอกจากนี้ยังหมายถึงกระดองคราบ ปลอกหรือกระสุนปืนใหญ่ก็เรียกว่า shell เหมือนกัน แต่ในที่นี้เราหมายถึงเปลือกไข่ครับ ซึ่งบางครั้งก็เรียกว่า eggshell มีทั้งเขียนแยกกันและเขียนติดกันนะครับ eggshell ก็หมายถึงเปลือกไข่นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดสลับตำแหน่งกันจาก eggshell เป็น shell egg เมื่อไหร่นะครับคำนี้เปลี่ยนความหมายไปทันทีครับ shell egg หมายถึงไข่ที่มีการซื้อขายกันแบบทั้งฟองหรือทั้งเปลือก ซึ่งคำว่า shell egg เนี่ยนะครับซึ่งคำว่า shell egg เนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า whole egg ก็คือไข่ทั้งฟอง ที่เรียกอย่างนี้ก็เพราะว่ามีไข่ที่ซื้อขายกันเฉพาะไข่แดงหรือไข่ขาวก็มีนะครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ รายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวยูเครนทุกคน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วิถีชีวิตในไข่ไพซังก้ายังงดงามอยู่เสมอ และอีกไม่นานจากนี้เทศกาลอีสเตอร์ก็จะมาถึงเราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอยู่รอดปลอดภัยและทำไพซังกาเพื่อแสดงความหวังต่อการมีชีวิตรอดฟื้นจากความยากลำบากเบ่งบานรับแสงตะวันอันอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิกันทุกๆคนนะครับเอาละครับเป็นว่า Hist Talk ตอนที่ 178 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับหวังว่าเนื้อหาที่เรานำมาเล่าคงถูกอกถูกใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันบ้างขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดคุณสามารถรับฟังได้ทั้งทางพอดแคสต์บน SoundCloud Apple Podcast Spotify และ YouTube รวมถึงยังมีเพจ Past Story บนเว็บ Blockdit ให้ติดตามกันด้วยและถ้าอยากให้รายการของเรานำเรื่องอะไรมาเล่าก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่กับ Hist Talk by เชจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ในวันเสาร์หน้าเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ Hist Talk สำหรับวันนี้ผมเชจากทวยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการขอตัวลาไปก่อนโชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ